เบคอนแบ
เฮ้สวัสดีครับผมมาวันนี้ก็ จะมาแนะนำเนาะเห็นมีคน กระซิบมาถามนะผมว่าผมฟาร์มยังไงนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอัดคลิปเลยแล้วกันเนาะจะได้แบบ รวดเดียวนะครับผมก็ สำหรับการฟาร์มของนะครับผมวัตถุดิบต่างๆที่ผมฟาร์มนะครับผมก็ หลักๆผมก็จะฟาร์มแค่วันละครั้งนะครับผมก็คือฟาร์มแค่ช่วงที่มีกินอาหารเพื่อลดพลังงานนะครับผมก็คือช่วงนี้นะครับผมก็มันจะลดความหิวลงนะครับผม ก็คือหลังจากที่เรากินอาหารไปมันจะลดความหิวลงไป2ชั่วโมงนะครับผมก็คือกินตอนไหนมันก็จะเริ่มนับ buff ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมทำให้เราแบบเริ่มมาปุ๊บถ้าเรายังไม่ว่างเราลงกิจอื่นอยู่ก็ยังไม่ต้องกินก่อนก็ได้นะผมก็ รอใกล้หมดเวลาก็ได้หรือว่าเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ค่อยไปกินนะครับผม สิ่งที่ผมจะฟาร์มหลักๆผมจะเตรียมไปก็ จะมีร่มเนาะ มีร่มอันนี้นะครับผมก็คือเข้ามาที่คาบของนะ แล้วก็มาที่สว่านนี้นะแล้วก็เพิงพักนะผม ก็จะคราฟไป1อันนะผม ก็คราฟไว้สักประมาณ2อันก็ได้ครับผมถ้าใครจะฟาร์มแบบนานๆนะผมแต่ผมจะ ฟาร์มเป็นตัวอย่างสัก1อันอันแรกก็คือผมจะคราฟร่มนี้มาก่อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นจะไปกินอาหารนะครับ ไปกินนะครับผม สุดยอดเลย ก็กินอาหารไปนะครับผม ก็คือเราจะได้ buff มานะครับผมนี่หลังจากกินอาหารเที่ยงอัตรา ลดความอิ่มและค่าสุขภาพจะน้อยลงนะครับผมก็คือเราจะแบบมันจะลดน้อยลง ส่วนอย่างช่วงนี้ผมฟาร์มผมก็จะ ตรงนี้นะผมตรงนี้นะที่ผมจะไปนะปั๊บ เอาใหม่ ตรงนี้ที่ผมจะไปนะผมปั๊บ นี่ขี่รถชนหมา วิถีนักเลง แล้วหมาแบบแข็งแกร่งด้วยชนหมาไม่ล้มไม่เองไม่แองไม่เองไม่อะไรสักอย่างเลย สวนสัตว์เปิดอะแถวนี้ แน่ผมก็จะฟาร์มประมาณตรงนี้นะครับผม โอเคพอเราได้จุดฟาร์มที่เรา ต้องการแล้วนะครับผมก็ ไปที่ธงเนาะ ที่เรา craft มานะครับ ก็วางลงไป ก็เราสามารถจุดกองไฟนะผมกินน้ำหรือว่าแต่ส่วนมากหลักๆที่ผมเอาธงนี้มาเพื่อเอา buff นะผม buff 15% เนาะในการทำกิจกรรมต่างๆเร็วขึ้นนะผมก็นั่งนะผมก็ มันจะนานนิดนึงนะผมก็ถ้านั่งที่จริงไม่ต้องนั่งจนเต็มก็ได้นะผมสักประมาณครึ่งหลอดก็คือนั่งให้ buff มันขึ้นนะผมพอ buff มันขึ้นปุ๊บก็เริ่มฟาร์มได้เลยนะครับผมซึ่ง buff จะมีผลอยู่ที่20 นาทีนะครับผมซึ่งถ้าสมมติเราฟาร์มไปสัก10 นาทีแล้วแบบธงไอ้ ร่มเนี่ยยังไม่หายเราก็กลับมานั่ง เพื่อต่อ buff ก็ได้นะครับผมแต่ buff มันจะไม่ stack กันนะมันจะไปเริ่มที่20นี่ปุ๊บพอได้ buff มาละ โอ้ย พอได้ buff มาแล้วก็นี่นะผม จะมี เวลา 20 นาทีนะครับผม ก็ไปเริ่มฟาร์มได้ครับ ก็ที่ผมมาฟาร์มตรงนี้เพราะว่ามัน ได้หลายอย่างเนาะก็คือ 1 ต้นไม้นะครับผมต้นไม้หินสมุนไพรแล้วก็มีเนื้อนะครับผม เดินก็อาจจะ ก็ยิงไป ก็ประมาณนี้เรื่อยๆครับผม แล้วก็ข้อดีของการมี buff ก็คือเราพอเรานั่งในร่มนะครับผม มันจะมีเกจค่าความเหนื่อยเห็นไหมเวลาเราวิ่งปุ๊บเห็นไหมมันจะมีมา2หลอดนี่มันจะเพิ่มมา2หลอดทำให้เราแบบ กดวิ่ง ได้นะครับผม กดวิ่งได้ก็จะช่วยลดระยะเวลาได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราวิ่งแบบไม่ได้เข้าไป หลอดข้างในอ่ะ ค่าความหิวมันจะลดไม่เยอะนะครับผม สังเกตได้ง่ายเวลาเราแบบ auto อ่ะ เกมมันจะไม่ค่อยวิ่งจนค่าหิวเราลดเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็จะ loop ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ค่าหิวลดนะผมก็สามารถทำอาหารจากตรงนี้ได้นะผมก็ไปที่ ตรงร่มนั่นแหละ ก็ทำอาหารจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่แบบ ผมไม่ได้พกอาหารมาครับพี่ก็จุดกองไฟตรงนี้ได้นะ แล้วก็ทำอาหารเหมือนเตาที่เราทำอยู่บ้านได้เนาะ ก็ค่อนข้างดีนะครับผมนี่ สมมติผมทำสเต็ก สัก10อัน ปั๊บ ทำสเต็ก จุดกองไฟแต่ทำบนกองหญ้านะครับผมยอดเยี่ยมเพราะเชฟหนุ่ม โอเคเราก็กินได้นะครับผมโอ้ยกดผิดกดผิด นี่แล้วก็กินเข้าไป ก็ฟาร์มต่อครับก็ตัดต้นไม้ไป ก็ทำนี้ไปเรื่อยๆนะผมก็เดินวนๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะผม จนกว่าจะขี้เกียจจนกว่าจะเหนื่อยหรือไม่จนกว่า buff จะหมด อย่างสมมติ buff จะหมดสมมตินะสมมติว่าแบบ มันเหลือสักประมาณ10นาทีนะครับผมอันนี้มันเหลือ15เนาะสมมติเหลือสัก10นาทีแล้วเราแบบ โอ้อยากต่อ buff ก็มานั่งตรงนี้ที่เดิมนะครับผม ก็ทำการนั่งพักผ่อนนะครับผม ก็รอครึ่งหลอดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วมันก็จะกลับไปเต็ม20นะครับผมแบบนี้ก็ได้นะผมถ้าใครแบบจะเอาคุ้มนะ เพราะว่าเดี๋ยวร่มสักพักนึงมันจะหายไปนะครับผม ปาบนี่ไงก็จะ reset กลับไปที่20นะครับผม แนะนำจุดเสริมแนะนำจุดเสริม สังเกตตรงนี้นะครับผมตรงนี้มันจะมีบ้านเห็นไหมนะบ้านตรงนั้น แล้วเราก็จะไปบ้านหลังนั้นกัน มันจะมีกล่องกล่องหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นกล่องที่เราสามารถมาเก็บทุกวันได้นะครับผม ของมันจะผมได้กล่องแล้วก่อน นี่มันจะมีกล่องนะผมซึ่งกล่องถ้าเราเคยเก็บแล้วเราก็มาได้นะผมนะ มาเก็บผักผลไม้วันนี้ได้ผักนะผมเมื่อวานได้ฟักทองนะผมซึ่งถ้าเรามาเก็บบางวันเราอาจจะได้ฟักทองนะผมฟักทองก็ทำยาได้นะผมทำยาแบบ ลดอันนี้ได้นะผมลดเวลาเก็บเกี่ยว ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วน ถ้าใครสนใจคลิป ที่จุดฟาร์มไข่นะผมเดี๋ยวผมทำคลิปมาให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะบ๊ายบายจ้า เย้
ครับของแล้วไม่ได้สีทองสักทีแบบนี้ต้องเติมซื้อผ่านร้าน Pay2Win Top Up แล้วล่ะ เติมถูกเติมคุ้มเติมเร็วเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยครับ